สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้จุเครื่องใน จุ๊ดอกจอกตาเขิงครับพี่น้องเบิ่ง อู้ ตางามขนาด หลายเติบเลยพี่น้อง กึดกึดโลดมื้อนี้ เอา โอ้ แฮงมืดแฮงดำเข้ากันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> กับแจ่วอัน โอ้ย พู้นนะ คนๆ เต็มถ้วยเลยมื้อนี้ เอา ได้หมากลิ้นฟ้าหรือว่าหมากลิ้นไม้ดิบมาแกล้มนะครับ ลองแบบดิบ พี้ เอาหน่วยหนึ่งนะครับ ซอยครึ่งหนึ่ง อันบ่ซอยครึ่งหนึ่ง กับยอดผักไส่หรือว่ายอดมะระ หมากถั่วพู ผักชี คาวตองนำพี่น้อง นี่คาวตองสมชื่อ <laughs> มาพี่น้องมา บรรยากาศเย็นๆ ใต้ฮ่มม่วง มุมนี้ เอา มุมนี้บ่ได้มาดนแล้ว เอา มาลองเบิ่งพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ กันกับบ่าวท้าวมื้อนี้ เอา โอ้ย แจ่วมาขนาดแท้ เอ้ย พู้นนะ หมดตัวเลย กินข้าวฮองท้องก่อน เขียวงามครับ ถืกปุ๋ยเนี่ย อันนี้บ่าวท้าวต้มสุกมาเด้อพี่น้อง ต้มสุก <laughs> ต้มสุก <laughs> ต้มให้มันสุกมาแล้ว ถ้าสดๆ นี่ โอ้ย บ่ได้พี่น้อง เหนียว เข้าท่า ใส่กับลิ้นฟ้าดิบ คันแทนามัน ไป <coughs> เข้าท่าปานเรือตัวละพี่น้อง <laughs> แก่เลย จักแก่บ่แก่ จนกัดบ่ขาด <coughs> เฮ็ดคือจุ 30 กีบนี่พี่น้อง อันนี้ก็ตัวที่ ส่วนที่ต่อจาก 30 กีบนะพี่น้อง กระเพาะบ่ เหงื่อออกก่อนแหละ <coughs> ใส่บักลิ้นไม้เข้าไป โอ้ ฮ้อนคอบาบๆ เลยพี่น้อง ซดซิมก่อนจักหน่อย <laughs> โอ้ ลองคอดีครับพี่น้อง แบบว่า มันลองง่าวลงไปเลย บ่าวท้าวจิ้มแข้วครับ <laughs> เกาแข้วเลย เทิงจิ้มแข้ว เทิงน้ำหูน้ำตา <laughs> คักเด้อพี่น้อง แจ่วกับลิ้นฟ้าเนี่ย บ่าวท้าวยอม มันบ่แม่นมันเผ็ด มันออกฮ้อนพี่น้อง เอาบ่กล้าซดเลย จุแต่อันนี้ก็แซ่บคือกันตัวพี่น้อง ไปลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เอาทีละอันเนาะพี่น้องเนาะ ฟังเสียงกรุบๆ เลยพี่น้อง แต่ว่าหั่นเด้ โอ้ย เผ็ดนำ เอาฮ้อนคอนำ เบ้ย จิ้มแข้วพร้อม <laughs> งอม เพราะว่ามันเป็นจั่งใด๋ ฮ้อนคอวาบๆ เลยพี่น้อง ว่าผักอีเลิศมันอันที่เผ็ดๆ จักหน่อย สู้ตัวนี้บ่ได้ ไว้เตียงไว้ด้วย คักอยู่พี่น้อง แต่ว่าเผ็ด เผ็ดบักลิ้นไม้ บ่าวท้าวบ่สู้เลย <laughs> ตาดำตาแดงพี่น้องเอ้ย เผ็ดบักลิ้นไม้ใส่กับอันแจ่วนะครับ เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง ผักบ่เบิดครับมื้อนี้ แจ่วก็บ่บก อุ้ย คักหลาย เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ ทุกท่านที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวนะครับ เอา คลิปนี้นะครับ กินจุ๊ดอกจอกตาเขิง เอาอีกเลยเด้อพี่น้อง น้ำจนสิเบิดแหละ <laughs> เอา จุ๊ดอกจอกตาเขิงแซ่บๆ กับบรรยากาศลมเย็นโชยๆ นะครับ ฝากพี่ตอนน้องทุกๆ ท่านคือเก่านะครับ ฝากเด้อพี่น้องเด้อ มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี่นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ